โอ้โหนะครับฟุตบอลเมื่อคืนนี้ไม่เป็นทรงเลยจริงๆนะครับไปคู่ไหนก็ถือว่านะครับสายต่อนี่เจ๊งหมดครับเกือบทุกคู่ทุกสนามเลยนะครับส่วนสำหรับตัวหน้าช่องที่ให้ไปครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับเป็นทางลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับชนะน็องต์อยู่นะครับแต่ว่าไม่ชนะข้ามเลทกำแพงนะครับเปิดบ้านครับชนะน็องต์ไปที่2-1ครับก็ถือว่าพลาดเป้ากันไปนะครับเดี๋ยวนี้ครับมีมาฝากครับ3คู่นะครับสเต็ป3นะครับรวมถึงทางด้านบอลตัวเต็ง1คู่1สนามเน้นๆเลยนะครับเดี๋ยวนี้มีมาฝากเพื่อนๆครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าครอบครัวของเรานะครับเข้าชมรมของเรานะครับมาได้ที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73ตัวครับมี at sign หน้าครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับวันนี้ครับ1คู่1สนามครับผมหยิบยกไปรายการของทางด้านลาลีกาสเปนเลยนะครับเป็นทางด้านทีมอย่างกรานาดานะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้จะคิกออฟในเวลานะครับ 4 ทุ่ม 15 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับว่าจะไปในทิศทางใดนะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านกรานาดานะครับในเกมที่แล้วนะครับพวกเขาเนี่ย บุกไปเยือนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับแพ้มาที่2-0ครับส่วนทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นรายการโคปาเดเลนะครับเอาชนะทางด้านกายอนนะครับไปที่3-0ครับในเกมเยือนนะส่วนทางด้าน Head to Head นะครับคู่นี้ครับเคยเจอกันครับในฤดูกาลปี 2021 นะครับเป็นทางด้านกรานาดานะครับที่เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านแอตเลติกบิลเบาไปที่1-0ครับมาดูความพร้อมทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ทางด้านกรานาดาเจ้าบ้านนะครับวันนี้ก็จะไม่มีการหลังอย่างทางด้านเซซุสบายคอนนะครับรวมถึงทางด้านมิเกลลูบิโอนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับในขณะที่การจัดทัพนะครับวันนี้พวกเขาจะมาเล่นในระบบ 4-3-3 ครับเดิน 3 หน้าครับเป็นตัวรุกเลยทีเดียวครับประกอบด้วยทางด้านไบรอันซาลาโกซ่านะครับรวมถึงด้านลูคัสโบเย่นะครับแล้วก็จะมีตัวอีกทางเลือกหนึ่งคือทางด้านเมียนโตอูซูนี่นะครับเป็นตัวผนึก3ประสานแนวรุกด้านบนนะครับส่วนทางด้านแผงกลางก็จะมีทางด้านเกลัสกัมโปนะครับรวมถึงด้านกอสเลสบีย่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับส่วนทางด้านแอตเลติกบิลเบาผู้มาเยือนครับใน list ของนักเตะบาดเจ็บก็จะไม่มีประการหลังทางด้าน เยลานอับบาเรสนะครับรวมถึงทางด้านกองกลางอย่างทางด้านดานี่กาเซียนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ที่2รายนะครับในขณะแผงนะครับแนวรุกวันนี้ก็จะใช้ทางด้านกอสกากูเซเลต้านะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านนิโกวิลเลียมนะครับโออีฮานซาเกตนะครับรวมถึงทางด้านอินซากิวิลเลียมนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับกับเลทกำแพงครับวันนี้ให้ทางด้านแอตแลนติกบิลเบาครับมาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับจากฟอร์มณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่านะครับแกรนาดาเนี่ยโอ้โหฟอร์มของพวกเขานี่ไม่น่าจะรอดนะครับในลาลิก้าของสเปนนะครับฟอร์มนี่ออกทะเลไปไกลเลยทีเดียวนะครับต่างกับทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับที่ทำผลงานนะครับได้อย่างดีเยี่ยมนะครับกระเตื้องครับอยู่อันดับ 5 ของตารางลาลิก้าสเปนเลยทีเดียวครับกับเกมวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะเล่นนอกรังของตัวเองนะครับแต่ยังเชื่อในผลงานของทางด้านแอตเลติกบิลเบาอยู่นะครับ การครองบอลการเข้าทำนะครับของพวกเขานี่ยังมีประสิทธิภาพและก็เฉียบคมนะครับวันนี้จึงให้เลือกทางด้านทีมเยือนครับแอตเลติกบิลเบาได้เลยครับในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีครับในลาลิก้าของสเปนครับส่วนทางด้านแนวทางครับบอลชุด 3 ตัวนะครับบอลสเต็ป3ตัวครับมีมาฝากครับตัวแรกนะครับให้อยู่ทางด้านแอตเลติโกมาดริดครับต่อไปได้เลยครับที่เจอกับทางด้านอัลเมเรียนะครับต่อไปที่ 2 ลูกได้เลยนะครับตัวที่2ครับให้ต่อทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับก็ไปได้ครับที่ครึ่งครบลูกนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับให้อยู่บอลรองครับให้อยู่รองทางด้านคิโรนาครับวันนี้คิโรนาบุกไปเยือนทางด้านบาร์เซโลนาครับเชื่อว่านะครับคิโรนาจะไม่แพ้บาร์เซโลนาเกิน 2 ลูกอย่างแน่นอนครับโอกาสที่จะเซอร์ไพรส์บาร์เซโลนานี่มีพอควรเหมือนกันนะครับสำหรับคิโรนาครับไม่เบานะครับทำผลงานได้ดีเยี่ยมนะครับ3ตัววันนี้นะครับตัวแรกนะครับแอตเลติกบิลเบาครับตัวที่2ครับแอตเลติโกมาดริดนะครับส่วนตัวสุดท้ายครับคิโรนาครับวันนี้ 3 ตัวครับในศึกลาลิก้าสเปนทั้ง 3 ตัวเลยนะครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วก็อย่าลืมครับกด Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์ครับให้กำลังใจด้วยนะครับในการทำคลิปทัศนะดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ